สวัสดีค่ะพบกับรายการเก่งไม่กักแล้วคุณจะรักรถมือสอง
สวัสดีครั บ
อี พี ที่
สี่นะฮะวันนี้นะครับก็อยู่กับปั๊บนะครับแล้วก็พี่แนนเหมือนเดิมนะครับที่ศูนย์รถยนต์เก่งพระรามเก้าที่เดิมของเราแล้วนะครับแล้ววันนี้พี่แนนเราจะมีเรื่องประชาสัมพันธ์ให้ลูกค้ารู้ดีกว่า
อี พี ค่ะ อ่าเก่งไม่กักของเราในวันนี้นะคะ เรามีข่าวดีสำหรับหลายๆอาชีพนะคะ อันดับแรกเลยก็คืออาชีพพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ ซึ่งในสมัยนี้ทุกอย่างอยู่บนออนไลน์นะคะ
เอาล่ะ ออนไลน์แล้วครับ
อาชีพพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นี่ก็จะมีเยอะมาก แต่ที่ผ่านมาอาชีพเกี่ยวกับพ่อค้าอ่าแม่ค้าออนไลน์
จัดยาก จัดไฟแนนซ์ลำบากหน่อย
อาจจะไม่มีไฟแนนซ์รองรับแต่วันนี้ที่เก่งพระรามเก้ามีแล้วค่ะ
ใช่ใช่ครับ
พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ก็ซื้อได้นะคะ เงื่อนไขของเราก็คือ
มี statement นะฮะย้อนหลังหกเดือนนะครับแล้วก็หน้าเพจนะครับหนึ่งปีนะพี่
เปิดอ่าต้องเปิดมาเกินหนึ่งปี
หนึ่งปีนะครับแล้วก็ขายของที่ Lazada
Lazada Shopee นะคะก็คือมี Account ที่เป็นแม่ค้าพ่อค้าเนี่ยใน Lazada Shopee เนี่ยเกินหนึ่งปีก็ซื้อได้แล้วค่ะ
Shopee อะไรอย่างเงี้ยนะฮะมีหน้าร้านมี Account ถูกต้อง ฮะ เพียงแค่สองอย่างนี้นะครับ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าอาชีพพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เนี่ยพอมีตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะเป็นการ support สำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่บางทีอุ๊ยอยากจะมีรถไว้ขนของจังเลย บางทีจะต้องเอาของนู่นนี่นั่นที่ผ่านมาอาจจะจัดยากแต่วันนี้ของเราจัดได้แล้วนะคะ
ไม่ต้องกังวลครับเรื่องนี้มาหาเราครับกับอาชีพออนไลน์นะฮะ
รายละเอียดอย่างอื่นนะคะ ก็สามารถสอบถามเราเพิ่มเติมได้เลยค่ะ อาชีพที่สองอ่ะ
อ่ะเกษตรกรใช่ไหมพี่แนน
อ่าเกษตรกรเราเคยพูดคุยกันไปแล้วว่าเกษตรกรเนี่ยจะต้องมีทะเบียนเกษตรกรที่เป็นเล่มบุ๊กสีเขียวใช่ไหมคะ
อืม สีเขียวเรื่องเกษตรอ่ะ
แต่วันนี้นะคะที่เก่งพระรามเก้าของเราเนี่ยมีอะไรดีๆมาบอกให้กับชาวเกษตรกรทุกท่านนะคะ ตอนนี้ตัวท่านเองเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นเกษตรกรก็ได้ แต่ที่บ้านทำเกษตรกรเช่นคุณพ่อหรือคุณแม่เนี่ยมีทะเบียนเกษตรกรตรงนี้เอามาโชว์ได้เหมือนกันนะคะ
อืม
อ้างอิงจากทะเบียนบ้านเนาะอ่า
ทะเบียนบ้านนะฮะเป็นครอบครัวกันเดียวกันพ่อแม่พี่น้องเนี่ยก็สามารถเอามารวมรายได้ได้แล้วกันเหมือนเรามีที่อยู่เนี่ยแต่ไฟแนนซ์เขาบอกว่ามีที่เพิ่มอีกไหมแล้วเรามีที่คือไปเช่าที่แล้วกันมีสัญญาเช่าอย่างเงี้ย
รายได้อืม ใช่ แค่แนบสัญญาเช่าตรงนั้นค่ะ
ร่วมกับการจัดไฟแนนซ์ด้วยเลยก็เลยจัด
ได้เลยค่ะ อาชีพที่สามนะคะ ตรงนี้เราก็พิจารณาจากที่ผ่านมาลูกค้าของเราเนี่ยก็มีคนถามมาเยอะเหมือนกัน ในกรณีที่เป็นลูกจ้างที่ไม่มีหนังสือรับรองเงินเดือน เพราะว่าอะไร การที่เขาไม่มีหนังสือรับรองเงินเดือนเนี่ย เพราะว่านายจ้างของเขาอาจจะไม่ได้จดเป็นทะเบียนบริษัท ไม่มีแบบว่าทะเบียนพาณิชย์อะไรต่างๆอาจจะเป็นแบบ
อืม อ่าถูกต้องครับ
ห้างร้านทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย
เล็กๆนะครับไม่ใหญ่มาก
สมมุติ อ่า ป้าแต๋วขายส้มตำอย่างเงี้ยค่ะเป็นร้านส้มตำไม่ได้จดทะเบียนอะไรอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่ามีลูกจ้าง ทีนี้ลูกจ้างอยากจะมายื่นกู้สินเชื่อ ร้านแบบเป็นหลักแหล่งแหละ ทำยังไง
อย่างแรกเลยนะฮะก็ใช้บัตรประชาชนนะครับของ เจ้าของร้านดีกว่านายจ้างต่างๆเซ็นกำกับว่าเออ
นางสาวนี้นี่นี่อ่า
นางสาวคนนี้นี่นี่ได้ทำงานนะครับขายของอยู่ที่นี่จริงนะครับก็อันนี้แหละครับก็เป็นแหล่งอ้างอิงนะฮะยื่นกู้ไฟแนนซ์แล้วกัน
อ่าพร้อมกับแนบรูปถ่ายร้านมีร้านเป็นหลักแหล่งเบอร์โทรเจ้าของร้านเพื่อให้ไฟแนนซ์เนี่ยหรือ
ต่างๆ พร้อมกับ อ่า
checker เนี่ยโทรตรวจสอบว่าโอเคนางสาวนี้ทำงานที่นี่จริงๆประมาณนี้ก็ได้เหมือนกันคือตรงนี้เนี่ยเราเพิ่มช่องทางให้กับลูกค้าหลายๆอาชีพที่ผ่านมาที่อาจจะไม่รองรับนะคะก็คือให้รองรับตรงนี้ได้มากขึ้นนะคะธนาคารที่รองรับตรงนี้จะเป็นเกียรตินาคิน
ตรวจสอบได้นะครับ เกียรตินาคินนะครับ
ตรงนี้นะคะก็สำหรับใครที่กำลังรออยู่อย่างพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ลูกจ้างที่แบบว่าไม่ใช่ลูกจ้างประจำต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเกษตรกรที่เคยถามเข้ามาเยอะๆนะคะวันนี้ก็บอกได้เลยว่าจัดได้แล้วซื้อรถได้แล้วค่ะ
อ่า แล้วรีบเข้ามาเลยนะพี่แนนตอนนี้ดอกเบี้ยเราก็เนอะ
เรามีโปรดอกเบี้ยพิเศษด้วยอุบไว้ก่อนเราอุบไว้ก่อนเดี๋ยวเรารอต้องติดตามที่หน้าเพจของเราตรงนี้นะคะว่าเราจะมีแคมเปญอะไรที่ต้อนรับสงกรานต์นี้อีกแน่นอนค่ะ
อ่า อุบไว้ก่อนนะ รถสวยๆตอนนี้เข้ามาเพียบเลยนะคร
ใช่นี่ค่ะคนจัดหารถค่ะบอกรถสวยเข้ามาเพียบเลยตอนนี้ลูกค้าที่อยากได้รถใช้เนี่ยรีบมาดูกันได้เลยค่ะและที่สำคัญนะคะตอนนี้เราขยายเกี่ยวกับรายได้แบบอาชีพต่างๆตรงนี้ด้วยอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมอะไรก็สามารถปรึกษาพวกเราได้เลยเนาะทักแชทมาเดี๋ยวก็จะมีแอดมินคอยตอบให้อยู่ค่ะ
ับ <laughs> ต้องครับ สำหรับวันนี้นะครับปั๊บกับพี่แนนนะฮะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วไว้มาเจอกันใหม่นะครับใน อี พี หน้าว่ามันจะมีหัวข้ออะไรหรือยังไงฝากรอติดตามด้วยนะครับวันนี้ปั๊บกับพี่แนนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับเก่งไม่กักแล้วคุณจะรักรถมือสองนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ